อ้าวสวัสดีครับนักเรียน เจอกันอีกแล้วครับกับ วิชาของครูวสุนะครับ คราวนี้เรามาเจอกันในวิชาศิลปะนะครับผม บทเรียนที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราอาจจะสงสัยว่าอ้าวศิลปะทำไมชื่อว่าทัศนศิลป์ ทั้งหมดนี่เป็นหน่วยการเรียนรู้ศิลปะนะครับ แต่ว่าจะอยู่ในหน่วยสาระการเรียนรู้ของ แยกย่อยมาเป็นทัศนศิลป์ดนตรีแล้วก็นาฏศิลป์นะครับ ดนตรี ก็คือจะแบ่งไปอีกแต่วันนี้เราจะมากันในทัศนศิลป์นะครับ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือทัศนธาตุในงานศิลปะนะครับผม เอาไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นว่า ทัศนศิลป์เนี่ยทัศนธาตุหมายถึงอะไร มาดูกันครับทัศนธาตุนี่หมายถึงธาตุแห่งการมองเห็นหรือส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญในงานศิลปะหรือทัศนศิลป์ได้แก่ ส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญในงานศิลปะนะครับหรือทัศนศิลป์เกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆอย่างเช่นก่อนจะมาเป็นภาพก็จะเป็นจุดนะครับพัฒนาจากจุดก็จะเป็นเส้น เส้นแล้วก็เป็นสีเป็นเงาเป็นรูปร่างเป็นรูปทรงอะไรต่างๆรวมไปถึงพื้นผิวสัมผัสต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถนำส่วนประกอบทั้งหมดเนี้ยปึ๊บ มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับนำแต่ละส่วนประกอบมาสร้างเป็นงานศิลป์ได้มากมายหลายอย่างเลยอาจจะไม่ใช่แค่การวาดรูปการระบายสีหรือการ ทำอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่ง แต่ละอย่างนี้เมื่อองค์ประกอบมันรวมกันแล้วมันเปลี่ยนไปมันอาจจะทำให้เรารู้สึก แปลกไปนะครับแม้เพียงน้อยนิดนะครับเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็รู้สึกแปลกไปละ ทำให้ความรู้สึกในการมองเห็น อย่างเช่นผ้าม่านเรารู้ว่าเป็นผ้าม่านนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองระหว่างสีฟ้ากับสีแดง หรือผ้าม่านลายจุดกับผ้าม่านลายตรงมันก็ให้ความรู้สึกที่มันต่างกันนะครับ คราวนี้ เรามาดูต่อกันต่อเลยนะครับผม อ้าวอันแรกเลยนะครับที่แยกย่อยออกมาเกี่ยวกับองค์ประกอบนะครับทัศนธาตุหมายถึงองค์ประกอบนะครับอย่างแรกที่เราต้องเรียนคือจุด หรือภาษาอังกฤษคือ point นะครับ point เนี่ยสิ่งที่ปรากฏบนพื้นระนาบที่มีขนาดเล็กที่สุดไม่มีความกว้างความยาวความสูงความหนาหรือความลึกจุดเป็นทัศนธาตุที่เล็ก นะครับแล้วก็มีมิติเป็นศูนย์ถามว่ามิติเป็นศูนย์คือยังไงคือ เราไม่เห็นความกว้างความหนาความบางอะไรของมันเลยเราก็เห็นมันเป็นแค่จุดนะครับใช่ไหมยกเว้นแต่จะยีมันจนใหญ่แค่นั้นเอง จุดสามารถแสดงตำแหน่งได้ นะสามารถแสดงตำแหน่งได้เมื่อมีบริเวณว่างรองรับ อย่างเช่นเราจุดลงกระดาษ นะครับจุดถือเป็นทัศนธาตุหรือพื้นฐานเบื้องต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการสร้างทัศนศิลป์จุดต้นกำเนิดของทัศนธาตุอื่นๆเช่นเส้นรูปร่างรูปทรงพื้นผิวความ ค่าความอ่อนแก่ของแสงแสงเงา เราสามารถพบเห็นจุด ทั่วไปในธรรมชาติ เหมือนที่ครูพูดตอนต้นเรื่องเห็นไหมครับ อย่างเช่นดวงดาวบนท้องฟ้า สมมุติว่า ท้องฟ้าเป็นกระดาษ แล้วดวงดาวเป็นจุดนะครับ มันก็จะดูเป็นองค์ประกอบเป็นอะไรของท้องฟ้า ส่วนบนส่วนต่างๆของ พืชสัตว์เห็นไหมอย่างเช่นหมาบางตัวก็มีลายจุดมีลายด่าง บนก้อนหิน ถ้าเรามองใกล้ๆจะมีความละเอียดใช่ไหมเป็นจุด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 แม้แต่บนพื้นดินเห็นไหมพื้นดินก็รวมมาจากอะไรจุดเล็กๆเล็กๆเล็กๆเป็นต้น อ้าวพอจุดแล้วต่อไปคือเส้นนะครับ หรือภาษาอังกฤษคือลายลายที่ แปลว่าเส้นนี่คืออันเดียวกันกับแอปไลน์เรานี่แหละ ทัศนธาตุนะครับ เบื้องต้นที่สำคัญที่สุดเป็นแกนศิลปะทุกๆแขนง เส้นเป็นพื้นฐานของโครงสร้าง <coughs> โครงสร้างของทุกสิ่งในจักรวาลนะครับ เส้นแสดงความรู้สึกได้ทั้งตัวของมันเอง ได้ทั้งตัวของมันเอง ด้วยการสร้างเป็นรูปทรงต่างๆ เช่น เส้นพื้นฐานได้แก่เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นหยัก เส้นอะไรต่างๆ แล้วแต่นะครับนำมาสร้าง รวมกันให้เป็นสิ่งใหม่ๆ ให้มีความรู้สึกแตกต่างกัน แล้วก็แต่ละเส้นจะแสดงถึงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของมันเองด้วยนะ รวมถึง เส้นแต่ละเส้นที่ครูบอกว่ามันให้ความรู้สึกแตกต่างกัน ศิลปินหรือนักศิลปะเขาจะนำมาใช้แสดงถ่ายทอดออกมาตามความรู้สึกของเขาตามแต่ละเส้นนั่นเอง อ้าวแล้วเรามาดูกันต่อไปเลย นี่อย่างเช่น เส้นตรงเห็นไหมอย่างแรกคือถ้าเป็นเส้นใช่ไหมก็ไม่ใช่แค่เส้นอย่างเดียวแต่มีเส้นแนวตรงก็คือให้ความรู้สึกสูงสง่ามั่นคงแข็งแรงรุ่งเรืองเห็นไหมเหมือนกับเสาบ้านเห็นไหมอันนี้คือเส้นตรงใช่ไหมครับ อ้าว ต่อไปเส้นแนวนอนอันนี้ก็เป็นเส้นตรงเหมือนกันแต่เปลี่ยนจากเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับให้ความรู้สึกกว้างขวางเรียบสงบ แล้วก็ราบเรียบผ่อนคลาย ให้ความรู้สึกนิ่งเหมือนน้ำเห็นผิวน้ำนิ่ง เวลาเรามองเราก็จะรู้สึกสบายใจราบเรียบนะครับ อ้าวแล้วไปกันเส้นต่อไป เส้นต่อไปคือเส้นตรงแนวเฉียงนะครับให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เคลื่อนไหวรวดเร็วแปรปรวนถามว่าทำไมถึงไม่มั่นคง จากเหมือนไหมเสาบ้านถ้าใช้เสาบ้านเนี่ยคือเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ เส้นตรงให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ถามว่าเส้นตรงแนวเอียงทำไมให้ความรู้สึกไม่มั่นคง ถามว่าให้เราไปนั่งอยู่บนสไลเดอร์เนี่ย เราจะนั่งมั่นคงไหมมันก็ไม่มีความมั่นคงใช่ไหม เราไปนั่งปุ๊บมันก็จะเอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง จะให้ความรู้สึกแปรปรวนไม่แน่ไม่นอน ต่อไปเส้นโค้งเส้นโค้งนี่เราจะพบกันบ่อยนะครับอย่างเช่นถ้าเราดูในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราอย่างเช่นยางรถยนต์ <coughs> ถูกไหมยางรถยนต์เป็นเส้นโค้ง มีอะไรอีก มีความโค้งของพระอาทิตย์ดวงจันทร์ อะไรอีกครับพวงมาลัย มีอะไรอีก ก๊อกน้ำเห็นไหมท่อน้ำทุกอย่างที่เป็นเนี่ยใช้เส้นโค้งหมดเลยใช่ไหมให้ความรู้สึก สุภาพอ่อนโยนสบายนุ่มนวลแล้วก็เย้ายวนเห็นไหมมันโค้ง ต่อไป นะครับต่อไปเป็นเส้นซิกแซกหรือเส้นฟันปลาให้ความรู้สึกรุนแรงตื่นเต้นสับสนวุ่นวายและการขัดแย้ง เห็นไหมเส้นจุ๊บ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 มันก็เลยให้ความรู้สึก รุนแรงไม่ได้มั่นคงเหมือนกับเส้นตรงนะครับเป็นความรู้สึกสับสนวุ่นวายก็คือเป็นการนำเส้นอะไรเส้นตรงเอียงใช่ไหมมารวมกันต่อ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 กันก็จะทำให้เกิดเป็นเส้นซิกแซกหรือเส้นฟันปลานะครับ ต่อไปเส้นโค้งก้นหอยพัฒนามาจากเส้นโค้งธรรมดาแหละแต่แค่มันจะรู้สึกมันจะเป็นนี่มันจะหมุนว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 นนะครับให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว การคลี่คลายขยายตัวมึนงงเห็นไหมเหมือนเราดูในการ์ตูน เส้นก้นหอยนี่เส้นหมุนโค้งเนี่ยจะให้ความรู้สึก กับตัวละครตัวการ์ตูนคือมึนงงใช่ไหมครับ อ้าวต่อไปมาถึงเส้นประเส้นประนี่เราจะเจอกันตั้งแต่สมัยอนุบาลนะครับเส้นประนี่ให้ความรู้สึกมันไม่มั่นคงนะ แล้วก็ไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่แน่นอน ถามว่าทำไมปกติเส้นตรงนี่ให้ความรู้สึกมั่นคงใช่ไหมครับเส้นตรง แต่ถามว่าทำไมเส้นประถึงไม่มั่นคงแล้วก็ไม่แน่นอนเห็นไหมครับถึงมันจะเป็นเส้นตรงแต่มันขาดนะครับมันจะไม่ได้ลากต่อกันยาวใช่ไหมจะลากขาดขาดต่อกันใช่ไหมครับ พอจบเส้นประแล้วต่อไปเส้นคลื่น ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไหลลื่น รวมกับเส้นโค้งโค้งนี่แหละไม่ใช่เส้นโค้ง เส้นโค้งเห็นไหม ให้ความรู้สึกเป็นผิวน้ำที่ไม่ได้สงบราบเรียบเหมือนเส้นตรงนะครับเป็นเส้นโค้ง ต่อไป เราจบจากเรื่องเส้นแล้วต่อไปมาถึงกับเรื่องรูปร่างนะครับหรือภาษาอังกฤษคือ shape shape นี่คือเป็นเกี่ยวกับรูปร่างเส้นรอบนอกของทางกายภาพวัตถุเขาบอกไว้สิ่งของเครื่องใช้คนสัตว์และพืชมีลักษณะเป็น2มิติ คือมีความกว้างนะครับ นี่นะครับรูปร่างนี่เกิดจากอะไรเกิดจากเส้นแต่ละเส้นที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ใช่ไหมอย่างเช่นเส้นตรง เส้นโค้งเส้นหยัก เส้นอะไรอีก เส้นก้นหอยเส้นอะไรเห็นไหมครับมารวมกันมาต่อกันจนกลายเป็นรูปร่างรูปร่างนี่จะมีแค่ด้านกว้างครับเห็นไหมกว้างกับด้านยาวนะครับสังเกตดู มีด้านกว้างกับด้านยาวอย่างเช่น รูปที่เราเห็นในภาพนะครับก็จะเป็น เห็นไหมครับมีวงกลมมีเห็นไหมรูปปลาเนี่ย รูปปลาที่อยู่ด้านซ้ายกับรูปก้อนเมฆจะมีแค่ด้านกว้างเห็นไหมกับด้านยาวเราจะไม่เห็นอะไรต่อจากนั้นเลย มีแค่ด้านกว้างกับด้านยาวนะครับจำไว้อันนี้คือรูปร่าง ทวนที่รูปร่าง รูปร่างคือ รูปร่างคือมีอยู่2มุมนะครับก็คือมี เป็นกว้างกับยาวเขาเรียกว่ารูปร่าง2มิตินะ รูปร่างคือมีอยู่2ด้านคือกว้างกับยาว หรือเรียกว่า2มิตินั่นแหละ2มิติก็คือกว้างกับยาว ขอโทษที่วกวนนะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยเข้าใจก็ ค่อยๆกรอฟังนะ ต่อไป จบจากรูปร่างปุ๊บพัฒนามาจาก2มิติเราจะกลายเป็น3มิติแล้วคราวนี้ รูปร่างปุ๊บจะเป็นรูปทรงรูปทรงภาษาอังกฤษคือ form นะครับ form โครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏแก่สายตาในลักษณะ3มิติ คือมีทั้งด้านกว้างด้านยาวความหนาความลึก ก็คือให้ความรู้สึกเป็นแท่งมีเนื้อที่ภายในมีปริมาตรความจุมีน้ำหนัก เมื่อกี้รูปร่างเราจะมี2อย่างใช่ไหมครับคือความกว้างกับความยาวถูกต้องไหมครับ แต่รูปทรงนี่ จะเป็น3มิติครับเพิ่มมาอีกอันนึงคือ ความลึกนะครับจะเป็นกว้างยาวลึกอันนี้คือรูปทรงเห็นไหมครับ รูปด้านซ้ายอย่างเช่นรูปสามเหลี่ยม ถ้าเกิดเรา เขียนแค่ สามขีดชึบชึบชึบอันนี้เป็นสามเหลี่ยม ธรรมดาใช่ไหมสามเหลี่ยมก็คือรูปร่างนะครับแต่ถ้าเป็นรูปทรงเป็นไงครับเห็นไหมมันจะเอ็นเห็นไหม มันจะเห็นความลึกเข้าไปด้วยให้ความรู้สึกเหมือนเราเห็นเหมือนจะทุกด้าน รูปอันนี้คือรูปทรงนะก็คือมี3มิติคือกว้าง ยาวแล้วก็ลึก โอเคต่อไปนะครับ องค์ประกอบต่อไปของทัศนธาตุก็คือน้ำหนักอ่อนแก่นะครับคำว่าอ่อนแก่ไม่ใช่อายุอ่อนอายุแก่นะครับคือหมายถึงว่าความอ่อนความหนักของสีของแสงนะครับ ภาษาอังกฤษคือ value นะครับ เขาบอกว่าจำนวนความเข้มความอ่อนของสีต่างๆและแสงเงาตามที่ประสาทตารับรู้เมื่อเทียบกับน้ำหนักของสีขาวและสีดำความอ่อนแก่ของแสงเงาทำให้เกิดมิติ เกิดระยะใกล้ไกลและสัมพันธ์กับเรื่องสีโดยตรงเห็นไหมครับ เราจะสามารถ <coughs> สัมผัสได้ว่าอันไหนคือน้ำหนักอ่อน อันไหนคือน้ำหนักหนักก็คืออ่อนแก่นั่นแหละอย่างเช่น ใบไม้สดมีสี เขียวเข้มใช่ไหมครับส่วน พอตามระยะเวลาจากใบไม้ สดสีเขียวๆเนี่ยเริ่ม มันก็จะเริ่มสีจะเริ่มอ่อนลงใช่ไหมเป็นสีอะไรเขียวอ่อนเป็นสีเหลืองเป็นสีอะไรไล่ระดับตามนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็ทำให้เกิดมิติเกี่ยวกับทัศนธาตุเหมือนกัน อ้าวดูต่อไปนะครับ ต่อไปก็คืออ้าวเมื่อกี้เป็นน้ำหนักของสีแสงแล้ว อันนั้นคือน้ำหนักความเข้มนะแต่อันนี้คือมาเข้าเรื่องต่อไปนะคือเรื่องสีภาษาอังกฤษคือ color color สิ่งที่ปรากฏอยู่ทั่วไปรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นสีทำให้เกิดความรู้สึกแตกต่างมากมายเช่นความรู้สึกสดใส สดใสมีอะไรบ้างสดใสก็จะมีสี เหลืองอะไรอีกส้มอะไรพวกนี้นะครับ สีจะทำพวกนี้จะให้ความรู้สึกสดใสร่าเริงตื่นเต้น ส่วนสีทำให้หม่นหมองมีสีอะไรสีดำเหมือนงานสีดำใช่ไหมสีอะไรอีกสีทึบๆสีออกม่วงๆสีครามสีเทา อันนี้อาจจะให้อารมณ์เศร้าหมองหม่นหมอง เห็นไหมครับเรื่องสีก็มีความสำคัญเหมือนกัน เรื่องเมื่อกี้คือความเข้มความอ่อนใช่ไหม แต่นี่คือเรื่องสีโดยเฉพาะนะครับ ต่อไปนะครับ จาก มีอะไรบ้างนะที่เราผ่านมาเมื่อกี้คือมีเส้นถูกต้องไหม มีเส้น แต่ละชนิดแล้วก็มี รูปร่าง ใช่ไหมรูปทรง มีอะไรอีกมีความเข้มความอ่อนของแสงของสี แล้วอันที่5ก็คือสีแล้วใช่ไหมครับต่อไปคือบริเวณว่าง space ภาษาอังกฤษคือ space นะครับ <coughs> ถ้าเป็นคำนามนี่ จะแปลว่าอวกาศความจริง แต่ สามารถแปลอีกหนึ่งคือบริเวณว่างหรือพื้นที่ว่างนะครับ space นี่หลายๆคนวาดรูปพวกเรายังไม่เห็นความสำคัญของพื้นที่ว่างนะครับ บริเวณที่มีความว่างไม่ใช่ส่วนที่เป็นรูปทรงรูปร่างหรือเนื้อหาในการจัดองค์ประกอบใดๆก็ตาม มันไม่ได้เป็น อะไรรูปสร้างร่างรูปทรงอะไรเลยเป็นแค่พื้นที่ว่างถ้าปล่อยให้มีพื้นที่ว่างมากและให้มีรูปทรงน้อยการจัดนั้นจะทำให้รู้สึกอ้างว้างและโดดเดี่ยว ก็เหมือนกับที่ครูสั่งให้พวกเราวาดรูปกันใช่ไหมครับแล้วก็ครูบอกว่าให้พยายามบริหารหน้ากระดาษ A4 ใช่ไหมหรือหน้ากระดาษ A3 บอกว่าอย่าทิ้งพื้นที่ว่างให้มาก ให้พวกเราพยายามจัด จุดให้ความสนใจให้พอเพียงกับกระดาษเพราะว่าถ้าเราทิ้งพื้นที่ว่างมากเกินไปมันจะทำให้ความรู้สึกมันความถึงความไม่พอดีนะครับ ให้ความรู้สึกเอนซ้ายหรือเอนขวาให้ความรู้สึก อ้างว้างเกินไปทำให้ภาพรู้สึก ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดบริเวณว่างสำคัญนะครับต่อไป พื้นผิว texture นะครับภาษาอังกฤษคือ texture texture คือพื้นผิวนะครับพื้นผิวของวัตถุต่างๆที่เกิดจากตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นพื้นผิวของวัตถุที่แตกต่างกันย่อมให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันด้วย อย่างเช่น เราจะไปลูบพื้นซีเมนต์ ให้ความรู้สึกไงครับหยาบกระด้างสากใช่ไหมแต่ถือว่าเรียบอยู่ กับเราไป รูปอะไรรูปต้นไม้ให้ความรู้สึกไงหยาบกระด้างแต่ให้ความรู้สึกเป็นลูกคลื่นเป็นอะไรมากกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น การ พื้นผิวเนี่ย จึงสำคัญต่อการจัดระบบของทัศนธาตุหรือของงานศิลปะหรือของธรรมชาติทั่วไป คนเขาก็จะให้ความสำคัญทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ที่เอ่ยมาแหละทุกอย่างสำคัญหมดก็คือจุดเส้น สี ความเข้มความอ่อนรูปร่างรูปทรงพื้นผิว ทุกอย่างมันจะรวมอยู่ในอันนี้หมดเลย เหมือนกับเราจะสร้างบ้านใช่ไหมครับ เราจะสร้างเป็นบ้านไม้ก็ได้บางคนก็ชอบบ้านไม้บางคนก็ชอบบ้านปูนใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับพื้นผิวแหละที่แต่ละคนชื่นชอบ แล้วต่อไปนี้นะครับก็ เราจะสรุปกันได้ว่า ทุกๆอย่างที่เอ่ยมาในบทเรียนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทัศนธาตุในงานศิลปะ ก็คือ ครูกะจะบอกว่าทุกๆอย่าง มันล้วนมีความสำคัญของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเพ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นจุดก็ จุดให้มันเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเส้นก็เส้นให้มันเต็มที่ไปเลยสีก็สีให้มันเต็มที่ไปเลย พื้นที่ว่างก็ปล่อยว่างเลยไม่ต้องทำอะไรเลยก็ไม่ใช่นะฮะ ความเข้มความอ่อนรูปร่างรูปทรงทุกอย่าง อยู่ในตัวมันเองหมดอ้าวไหนลองไล่กับครูทีอย่างสิครับ ในเรื่องของทัศนธาตุมี1จุด2เส้น3อะไร รูปร่าง4รูปทรง5อะไร พื้นผิวใช่ไหมความอ่อนความแก่พื้นไม่ใช่ดิ พื้นผิวเอาไว้ทีหลังความอ่อนความแก่ของสี6สี7อะไรอีก พื้นที่ว่าง8อะไรอีก8 8 8 8 8อะไร8ก็จะเป็นพื้นผิวนี่แหละใช่ไหม ครูก็จะเดี๋ยวครูจะให้งานหลังจากชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วน การส่งงานก็ ครูจะกำหนดส่งอย่างน้อยภายใน1อาทิตย์นะครับผม ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนบทเรียนนี้ครับสวัสดีครับ